สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง FUN FISHING Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวรอกสปินนิ่งนะครับ ของ Daiwa รุ่นนี้นะครับ ก็เป็น Daiwa Revros นะครับ RR LT รหัส เบอร์ 2000 XH นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นปี 2019 นะครับ ก็จริงๆแล้วออกมาค่อนข้างที่จะ หลายปีแล้วนะครับ แต่ยังมีขาย เป็นปกติในปัจจุบันนะครับ ที่เอามารีวิวให้น้าๆนะครับ ได้รับชมกันก็เพราะว่ารอกตัวนี้มันยังน่าใช้นะครับ เพราะว่า มันหมุนลื่นมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ก็เอามารีวิวผ่ารอกให้กับน้าๆได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นสเปคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Revros RRLT เบอร์ 2000 นะครับ XH นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น XH ก็คือรอบสูงนะครับ LT ก็จะเป็นรหัส ของทาง Daiwa ในเรื่องของ ความเบาขึ้นนะครับ แล้วก็ body จะ เล็กกว่า ในรอกรหัสรุ่นที่ไม่มี LT นะครับ เพราะว่า รหัส LT เนี่ยก็เป็นรหัสปัจจุบันของทาง Daiwa นะครับ ในส่วนของรอกสปินนิ่งนะครับ ที่ ให้น้ำหนักที่เบาลงและก็ขนาดรอกเล็กลงนิดนึงนะครับ นะครับ นอกนั้นตัวนี้นะครับก็จะได้ระบบเบรก ATD นะครับของทาง Daiwa นะครับ แล้วก็ Air Rotor นะครับ Torque Disc Gear นะครับ เกียร์ที่มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ รอบจะเป็น 6.2 น้ำหนัก 215 กรัม กำลังเบรก 5 กิโลกรัมนะครับ หมุน 1 รอบเก็บสายได้ 81 เซนติเมตร แบริ่งนะครับ 4 ตลับนะครับผม สาย 0.6 ได้ 200 เมตรนะครับ สาย PE นะครับผมนะครับ ก็ ถ้าเป็น PE 1 เนี่ย ก็จะได้ 140 เมตรนะครับ สาย 4 ปอนด์นะครับ ได้ 150 เมตรนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมไปดูรอกนะครับกันเลยครับภายในนะครับ ตัวกล่องจะเป็นสีแดง ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,000 กลางๆนะครับ ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ผมข้างในนะครับ ผมก็จะมี คู่มือนะครับไดอะแกรมนะครับของ Daiwa นะครับ มีตัวรอกใส่มาในถุงนะครับ มีบัตรรับประกันนะครับ ผมบัตรรับประกันก็ตัวนี้ก็จะมีใบรับประกันต่างๆนะครับ เป็นบัตรแข็งนะครับ ทาง Daiwa ตอนนี้จะเป็นไดอะแกรมอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็จะโชว์พวก ส่วนต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆของรอกตัวนี้นะครับ เอาไว้ดูประกอบนะครับ แล้วก็มี แผ่นซิมพลาสติกนะครับ ที่รองใต้สปูลเพื่อให้การเรียงสายได้สม่ำเสมอกันนะครับ มีเท่านี้นะครับในกล่องนะครับ ตัวรอกรุ่นนี้จะเป็นแขนเสียบนะครับ สลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ให้ดูมิติตัวรอกเบอร์ 2000 นะครับ ผมนี่นะครับ รอกจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ สีแดง spool ก็สีแดง anodize นะครับผม แขนหมุนก็จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่า สีมันสวยมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับตั้งแต่ในกล่องเลยนะครับ สีสวยนะครับ สีสวย งานสีทำได้เรียบร้อยนะครับ ทำได้ดีเลยนะครับ งานสีการหมุนนะครับ ผมจะบอกว่าตัวเนี้ยผมเคยไปหมุนที่ร้านนะครับ ร้านตามร้านตกปลาเนี่ย คือแบบตอนแรกก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับ ว่าเอ้ยมันเป็นรอกรอบ6แต่ว่าทำไมมันหมุนลื่นแบบลื่นนิ่ม smooth เลยนะครับ หมุนลื่นมากนะครับ ลื่นมาก น่าใช้มากนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่เขา fitting ภายในมาค่อนข้างดีเลยนะครับทำให้มันหมุนลื่นๆนะครับ หมุนลื่นนิ่ม ลื่นนิ่มเลย ทีนี้มาดูคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียง เนี่ยคลิกเสียงนะครับ นะครับคลิกเสียงก็ค่อนข้างที่จะเบาไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้า อยู่ห่างจากรอกเนี่ยไกลสัก5เมตรอะไรเงี้ยครับ 4-5 เมตรนี่ผมว่าน่าจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ถ้าปรับปรุงได้ก็จะน่าจะปรับปรุงเรื่องคลิกเสียงนะครับผม เดี๋ยวมาดูแขนหมุนกันก่อนนะครับผมแขนหมุนก็เป็นแขนโลหะนะครับ แขนโลหะอลูนะครับ เป็น robot นะครับผมแล้วก็ knob นะครับ จะเป็นยาง EVA นะครับ จะหนึบหนึบมือนะครับผมนะครับ แขนก็ งานเรียบร้อยสวยงามนะครับ สลับได้นะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็สลับได้นะครับ เป็นแขนเสียบนะครับ knob นะครับ ผมก็ตัวนี้นะครับ knob จะเป็นแกน ย้ำตายมานะครับผม นะครับนี่ครับ แกนย้ำตายมาก็จริงๆแล้วรอกราคานี้ปัจจุบันนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้เป็น แกนที่มันเป็นแบบเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอัปเกรดพวกลูกปืนพวกเปลี่ยน knob ได้นะครับ อันนี้ยังถือว่า คืออยากให้บริษัทนะครับ ปรับปรุงนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น knob แบบเปลี่ยนได้นะครับ จริงๆให้ดีก็เป็นแขนเกลียวไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ ให้นะฟังเสียงฝาเบรกนะครับ กับเสียงคลิกเสียง spool นะครับ ผมว่าถ้าเป็นไปได้สลับ <laughs> สลับกันก็ดีนะ คลิกเสียงของฝาเบรกนะครับนี่ครับ น่าจะไปเป็นคลิกเสียงของ spool นะครับ แล้วก็ส่วนคลิกเสียงของ spool เนี่ย ก็มาเป็นคลิกเสียงของฝาเบรกแทนนะครับ spool เขามียางซีลกันน้ำมาให้นะครับ ครับผม spool นะครับ spool ก็ anodize นะครับ สีแดงดัดดำนะครับ ก็จะมีรหัสต่างๆ เบอร์รอกนะครับ รุ่นนะครับ สเปคสายนะครับนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นถ้วยนะครับ ถ้วยคลิกเสียงนะครับ ใต้ spool นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับ เดี๋ยวดูผ้าเบรกกันหน่อย ได้เบรก ATD มาด้วยนะครับ เป็นสักหลาดนะครับชุบน้ำมันนะครับชุบน้ำมันนะครับ มีแผ่นเดียวเลยครับ แผ่นเดียวเลย คลิกเสียงครับก็จะเป็นคลิกเสียงแบบ เขาควายนะครับใต้คลิกเสียงก็จะมีแผ่นนะครับแผ่นซิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลิกเสียงเขาควายนะครับ อันนี้จะเป็นน็อตนะครับยึดโรเตอร์นะครับ นี่ครับโรเตอร์นะครับถอดออกมาแล้วนะครับผมก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับผมแล้วก็มีการเจาะรูนะครับเจาะรูลดน้ำหนักต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดู line roller นะครับกันก่อนนะครับว่า เขาให้ลูกปืนหรือว่าทำอะไรมาให้บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นชุดนะครับ line roller นะครับของ Daiwa Revros นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว roller นะครับ roller 1ชิ้นนะครับ แล้วก็ bush ทองเหลืองนะครับ bush ทองเหลืองก็จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็นี้จะเป็น bush พลาสติกอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับครับระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับก็จะเป็นสปริงโชคแบบนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยว จะไปรื้อนะครับ body กันนะครับผมตอนนี้จะเป็นกาดท้ายนะครับกาดท้ายชุบโครเมียมนะครับอันนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ ฝาปิดลูกปืนการตีกลับนะครับ จุดนี้ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนการตีกลับนะครับของทาง Daiwa นะครับก็ ตรงนี้ก็จะดูแข็งแรงดีนะครับตลับใหญ่นะครับผมตลับใหญ่เลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแผ่นปิด เฟือง pinion ลูกปืนนะครับลูกปืนเฟือง pinion นะครับเห็นลูกปืนแล้วนะครับข้างในนะครับก็เดี๋ยวไปรื้อ body กันนะครับนี่ครับเปิดออกมาแล้วนะครับผม body นะครับนี่ครับข้างในจะเป็น ใสๆนะครับนะครับเป็นเนื้อ body นะครับใสๆนะครับผมนะครับ ก็ภายในของเจ้ารอกตัวนี้ก็ ฝาค่อนข้างหนาดีนะครับฝั่งนี้ก็จะมีลูกปืนนะครับ1ตลับนะครับผม ลูกปืนฝารอกนะครับฝั่ง body ฝั่งฝารอกฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยววัดให้นะครับ วงในจะอยู่ที่7มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่13มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่4มิลนะครับ เฟืองนะครับผมถ้าจะถอด เฟืองของทางฝั่ง Daiwa เนี่ย นาต้องถอดนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีลวดนะครับ มันจะมีลวดล็อกอยู่นะครับลวดล็อกอยู่ซึ่งต้องถอดลวดออกก่อนถึงจะถอดเฟืองได้นะครับนี่นะครับมันจะเป็นลวดเล็กๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็เฟืองก็จะถอดออกมาได้ง่ายๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเฟืองของทางรอก Revros นะครับผม ครับการกัดกลึงก็ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเฟืองก็ ค่อนข้างหนานะครับค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ มีซีลนะครับตรงนี้นะครับซีลนะครับซีลยาง O-ring นะครับ เขาน่าจะทำมาเพื่อป้องกันน้ำเข้ามานะครับในห้อง ของ body นะครับตรงนี้ก็จะหลุดแล้วนะครับก็จะมาดูเฟือง pinion กันก่อนนะครับนี่ครับเฟือง pinion นะครับผม แล้วก็มีลูกปืนอยู่1ตลับนะครับเฟือง pinion ก็ งานก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีนะครับ มีลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับ1ตลับนะครับผม วงใน7มิลนะครับวงนอกนะครับ13มิลนะครับความหนา4มิลนะครับตรงนี้จะเป็นลูกปืนทางฝั่งของ body ฝั่งขารอกนะครับ วงในจะอยู่ที่7มิลนะครับวงนอกจะอยู่ที่11มิลนะครับความหนาอยู่ที่3มิลนะครับ แกนนะครับ แกนชักนะครับก็เป็นวัสดุสแตนเลสนะครับ4มิลนะครับ4มิลนะครับก็ body ฝั่งนี้นะครับเฟืองเรียงสายนะครับก็เป็นโลหะมาให้นะครับแล้วก็ เหมือนจะมีลูกปืนมาให้นะครับในเฟืองเรียงสายนะครับนะครับอันนี้จะเป็นชุดเฟืองเรียงสายนะครับนี่นะครับมีลูกปืนมาให้1ตลับนะครับก็อันนี้ก็เป็นจุดที่โอเคเลยนะครับไม่ต้องไปอัพนะครับ นี่ครับก็มีแผ่นซิมนะครับมาให้1แผ่นนะครับ แผ่นซิมตรงนี้นะครับผมว่ามันมีผลนะครับต่อความลื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นซิมบางๆเลยนะครับบางๆมากเพื่อมารองรับตรงนี้นะครับ รองรับใต้แผ่น ของเฟืองเรียงสายนะครับเพื่อลดการเสียดสีนะครับนะครับอันนี้จะเป็นลูกปืนใต้เฟืองเรียงสายนะครับวงในอยู่ที่4มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่7มิลนะครับความหนา 2.5 มิลนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับรอก Daiwa Revros นะครับในราคา 1,500 บาทนะครับ 1,000 กลางๆนะครับก็ถือว่าเป็นรอกที่ ค่อนข้างที่จะน่าใช้งานนะครับเพราะว่ามันหมุนลื่นนะครับหมุนลื่นนิ่มนะครับคือสัมผัสได้เลยตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับนะครับสัมผัสได้เลยนะครับก็ ความนุ่มนวลในการหมุนนะครับผมให้โอเคเลยนะครับรอกตัวนี้นะครับ ส่วนจุดที่น่าจะต้องไปปรับปรุงนะครับสำหรับรอกรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับในเรื่องของนี่เลยครับ knob นะครับ knob เนี่ย ผมว่าน่าจะในรอกราคา 1,000 กลางๆเนี่ยเดี๋ยวนี้รอกราคาหลักร้อยนะครับก็ทำ knob แบบแกน knob แบบเปลี่ยนได้แล้วนะครับผมนะครับก็เนี่ยครับอยากให้ปรับปรุงนะครับแล้วก็ควรจะเป็นแขนเกลียวนะครับ แขนเกลียวนะครับ ส่วนจุดอื่นก็ผมว่าโอเคแล้วครับรอกรุ่นนี้นะครับครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับผมนะครับ ก็เอามารีวิวให้กับนานานะครับได้รับชมกันนะครับก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแนบลิงก์นะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับในคอมเมนต์แรกคอมเมนต์ปักหมุดนะครับก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับส่วนตัวผมถามว่าชอบไหมครับ ถ้ารอกเป็นสีแดงเนี่ยผมก็ชอบนะครับเพราะส่วนตัวชอบโทนสีแดงดำอยู่แล้วนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับนะครับก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปได้นะครับผมเอาไปโพสต์ตามกลุ่ม Facebook กลุ่มอะไรนะครับได้หมดนะครับนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลานะกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ